แบนบิวโลได้ไหมอ่ะ ขอเล่นหมิงได้ไหม อยากเล่นหมิงอ่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอาไปเล่นนะ โซโล่ก็โซโล่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สรุปกูตกเม็ดหมิงกูได้ขึ้นเม็ดโซโล่สรุปอ่ะได้ใจจะมาดันหมิงกูโดนตบอีกอ่ะ
มาครับในเกมนี้ผมได้กด solo rank มา แล้วเจอโตโร่แบงเอ้ยเสียงอย่างน่ารักเลยอ่ะเดี๋ยวเกมนี้ผมไม่ขอพากอะไรเลยแล้วกันขอฟังเสียงน้องเขาก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าแก้วเด้ เพลงมา
ให้ออกอะไรก็บอกนะผมออกเลือดไปก่อนนะ
An enemy has been defeated.
โอมามึงเป็นป่าปะกูถามหน่อยมึงวิ่งไล่ป่ากูเป็นขี้อะไรเลย
Sleeping too long. One is
มึงเดินเป็นป่าอะ ฮะ พี่อะไรนะพี่เห็นไหม พี่เห็นเมื่อกี้หรือเปล่า
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อ่าพี่เล่นแชร์แข่งแล้วนะพี่มาแข่งไงเปล่า แชร์คลิปก่อนก็ได้พี่ ชิบหายแล้วรถไฟมา
โปรดทราบ รถที่กำลังเข้าสู่สถานีพิษณุโลกเป็นขบวนรถของ แปดต้นทางสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่สอง ค่ะ
ต้องมีกระเป๋าสองอัน
Attention please. The arriving train, local train, four.
แต่ว่า เราเลือดโอเมนะเลือด หายแล้วถ้ากูอยู่บนรถไฟเลือดหลุดแน่นอนอ่ะพี่รีบจบได้ไหมอ่ะ เครียดอีก ลิงเอาอันนั้นอยู่เอา โอ้โอ้เดี๋ยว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  หิวเฮียอะไรกันครับพี่ชายแค่ตัวโลกน้อยๆตัวเดียว อยากให้มึงเถอะกู
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาดาร์กได้ไหม
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower. An ally has
หมดแล้วกูกระทืบกูกระทืบกูปาดหมดเออเอา กระทืบ เอาไปจบพี่จบเดี๋ยวนี้ก่อนที่ผมขึ้นรถไฟ อย่ายื้อขอร้องมาเดี๋ยวยืนครับเอา ไปเดี๋ยวรอคลิปก่อนใจเย็นเนี่ยเออแพ้ให้ก็จริงแต่เดี๋ยวยื้อให้แป๊บนึง
อะไรค่ะ
ไปเลย เร็วๆโอ้
เพื่ออาจจะมา
แทงอยู่